สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสื่อกลางแชร์ข่าวจริงนะคะวันนี้จะมีเรื่องราวอะไรมานำเสนอนะคะไปฟังกันเลยค่ะใครเป็นหนี้บ้างนะคะยกมือขึ้นค่ะไม่ว่าจะเป็นบัตรเครดิตจากธนาคารต่างๆค่ะบัตรเครดิตนอนแบงก์ต่างๆนะคะใครผ่อนไม่ไหวหนี้เสียหรือ NPL ค่ะมีข่าวดีมาบอกนะคะเดี๋ยวจะมีรายละเอียดแจ้งว่าจะต้องแก้ไขปัญหาอย่างไรนะเดี๋ยวเรามาฟังคลิปนี้กันเลยค่ะ
หลังจากที่สื่อต่างๆนะคะได้นำเสนอข้อมูลข่าวสารทางช่องก็ได้ไปรวบรวมข้อมูลมานะคะว่าเป็นโครงการอย่างไรนะคะสามารถแก้ไขปัญหาได้อย่างไรนะคะก็ได้ไปเจอคำว่าคลินิกแก้หนี้มาค่ะคลินิกแก้หนี้หรือบริษัทบริหารสินทรัพย์สุขุมวิทจำกัดบสสหรือ SAM นะคะหรือโครงการคลินิกแก้หนี้บายแซมนั่นเองนะ ที่ผ่านมานะคะตั้งแต่ปี 2560 สถาบันการเงินสมาชิกบริษัทบริหารสินทรัพย์สุขุมวิทจำกัดและธปท.นะคะได้ร่วมกันขับเคลื่อนการแก้หนี้ครัวเรือนผ่านโครงการคลินิกแก้หนี้ซึ่งณธันวาคม 2562 นะคะคลินิกแก้หนี้สามารถช่วยประชาชนแก้หนี้บัตรไปแล้ว 3,164 รายครอบคลุมบัตรเครดิตและบัตรกดเงินสดมากกว่า 13,000 ใบนะคะมีหนี้บัตรนะคะเฉลี่ยรายละ 3 ใบมูลค่าเฉลี่ยรายละ 234,843 บาทค่ะ ก็อย่างไรก็ตามนะคะปัจจุบันโครงการคลินิกแก้หนี้นะคะก็ได้เดินหน้าเข้าสู่ระยะที่ 3 โดยขยายขอบเขตให้สามารถแก้ไขบัตรที่มีเจ้าหนี้รายเดียวและหนี้บัตรที่อยู่ในกระบวนการของศาลและมีคำพิพากษาแล้วรวมทั้งปรับปรุงคุณสมบัติผู้เข้าร่วมโครงการจากเดิมต้องมีหนี้บัตรเป็นหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้ NPL ก่อนวันที่ 1 มกราคม 2563 มาเป็นวันที่ 1 มกราคม 2563 นะคะก็คือหลังจากที่ปลดข้อจำกัดเรื่องต่างๆแล้วนะคะโครงการคลินิกแก้หนี้ระยะที่ 3 สามารถช่วยแก้ไขปัญหาหนี้บัตรของประชาชนได้แทบทุกกลุ่มค่ะโครงการคลินิกแก้หนี้บายแซมนะคะได้เปิดโครงการคลินิกแก้หนี้สัญจรเดินสายทั่วไทยนะคะเริ่มตั้งแต่วันที่ 11 ถึงวันที่ 17 มิถุนายน 2563 นะคะณ เดอะมอลล์บางกะปิชั้น G หน้าร้านคาเฟ่อเมซอนนะคะก็สำหรับใครที่สนใจโครงการนะคะสามารถไป ที่นั่นได้สอบถามเจ้าหน้าที่เขาได้นะคะหรือถ้าใครไม่สะดวกไปที่นั่นนะคะก็จะมีทางด้านเว็บไซต์นะคะ www.clinickaeni.com หรือจะเป็นทาง LINE ทางYouTube นะคะเดี๋ยวทางช่องจะขึ้นไว้ให้นะ ส่วนเอกสารมีอะไรบ้างล่ะนะคะ เดี๋ยวจะแจ้งรายละเอียดคร่าวๆก่อนนะคะ ก็จะมีสำเนาบัตรประชาชนนะคะ สำเนาทะเบียนบ้าน สลิปเงินเดือนย้อนหลัง 6 เดือนนะคะ รายการเดินบัญชีหรือ statement ย้อนหลัง 6 เดือนนะคะ เอกสารในการตรวจข้อมูลเครดิตบูโรควรตรวจล่วงหน้านะคะ เพื่อความรวดเร็วและรู้ข้อมูลสมัครเบื้องต้นนั่นเองค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปที่ www.clinic.com นะคะ ไปดูหน้าเว็บไซต์ของโครงการนี้กันสักหน่อยนะคะ ว่าจะมีหน้าตากันเป็นอย่างไรค่ะ
สำหรับท่านไหนนะคะที่อยากหาข้อมูลนะว่าคลินิกแก้หนี้คืออะไรนะคะ ให้เข้าไปเช็คได้ในเว็บไซต์นะคะ พิมพ์คำว่าคลินิกแก้หนี้ก็ได้นะคะ ก็จะเด้งมาหน้านี้นะ หรือถ้าใครสะดวกติดต่อทาง Facebook นะคะ หรือจะเป็น LINE หรือจะเป็น YouTube ก็ได้นะ เพราะว่าเขามีให้ติดต่อหลายช่องทางเลยค่ะสำหรับหน้าเว็บไซต์นะคะ ก็เข้ามาแล้วก็เราจะเจอหน้านี้เลยค่ะ เดี๋ยวอันดับแรกต้องแจ้งกันอีกรอบนะคะ ย้ำกันอีกรอบนะคะ ว่าทางช่องไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆนะคะ แล้วก็ไม่ได้เป็นพนักงานของบริษัทนี้นะคะ แค่เป็นสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูลข่าวสารนะ ใครนะคะที่เป็นหนี้บัตรเครดิตเยอะๆนะคะ เป็นหนี้บัตรเครดิตของ non bank ก็ดีนะคะ เป็นบัตรเครดิตของธนาคารต่างๆนะคะ ใครที่จ่ายไม่ไหวนะ ลองเข้ามาติดต่อสอบถาม หรือว่าโทรสอบถามรายละเอียดก่อนก็ได้นะคะ นี่ค่ะเบอร์ call center เขาก็มีนะคะ คุณสมบัติของผู้ร่วมโครงการนะคะ เป็นบุคคลธรรมดาที่มีรายได้อายุไม่เกิน 65 ปีค่ะ เป็นหนี้เสียบัตรเครดิตนะคะ บัตรกดเงินสดหรือสินเชื่อส่วนบุคคลที่ไม่มีหลักประกันของสถาบันเข้าร่วมโครงการนะคะ เป็นหนี้ NPL ก่อน 1 มกราคม 2563 หนี้รวมไม่เกิน 2 ล้านบาทค่ะ นะคะ เข้ามาก็จะเป็นมีหน้าหลักรายละเอียดโครงการ สมัครเข้าร่วมโครงการ ดาวน์โหลดใบสมัครช่องทางการชำระเงินติดต่อเรานะคะ ก็เข้าไปนะคะ เราก็เข้าไปดูที่ คือทางช่องไม่สามารถอธิบายให้ได้ทั้งหมดนะคะ แค่อธิบายให้คร่าวๆนะคะ ว่า แต่ละอย่าง มีข้อดีอย่างไรนะคะ มีข้อเสียอย่างไรนะคะ เนี่ยค่ะ ก็คือ เราสามารถผ่อนทีเดียวได้เนาะ แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรนะ ดอกเบี้ยก็ตามนั้นนะคะ ตามที่เขากำหนดมานะคะ เข้าไปเช็ครายละเอียดได้นะคะ อันนี้เป็นหน้าเว็บไซต์ที่อยู่ทางหน้า www นะคะ ก็ถ้าใครสะดวกติดต่อมาที่นี่ก็ได้นะคะ เนี่ย www.clinickaeni.com หรือจะแอดไลน์ไปเนี่ยนะคะ แอดไลน์ไป หรือจะโทรหรือจะเป็นติดต่อทาง Facebook นี่ก็ได้นะ เนี่ย คลินิกแก้หนี้เนี่ยพิมพ์ตามนี้ไปได้เลยนะ เดี๋ยวเราคลิกตรงนี้นะคะ ว่าเราไปดูสำนักงานเขาว่าอยู่ตรงไหนนะคะ
สำนักงานนะคะ ก็จะอยู่ที่กรุงเทพมหานครนะคะ เลขที่ 333 อาคารเล้าเป็งง้วน 1 ชั้น 12 นะคะ ซอยเฉยพ่วงถนนวิภาวดีรังสิต แขวงจอมพล เขตจตุจักรนะคะ กรุงเทพมหานครนะ ส่วนต่างจังหวัดก็จะมีที่ไหนบ้างล่ะ เชียงใหม่ พิษณุโลก ขอนแก่น สุราษฎร์ธานีค่ะ เข้าไปดูตรงรายละเอียดโครงการหน่อยสิ ก็จะมีความเป็นมาของบริษัทวัตถุประสงค์นะคะ หลักการดำเนินการ ธนาคารไทยพาณิชย์ที่เข้าร่วมนะคะ ธนาคารไทยพาณิชย์ที่เข้าร่วมมีธนาคารอะไรบ้างนะคะ นี่เลยนะ รายชื่อตามนี้เลยนะจ๊ะ นี่นะคะ ไม่ได้สนับสนุนให้คนเป็นหนี้แล้วก็ไปทำหนี้เสียนะคะ แค่เป็นสื่อกลางในการนำเสนอว่าคุณไม่มีทางออกแล้วคุณอย่าหนีค่ะ เขามีโครงการที่เขาช่วยอยู่นะคะ อันนี้เป็นทางธนาคารที่เข้า ส่วน non bank ล่ะ เรามาดูกัน non bank มีอะไรบ้าง ก็จะเป็นที่คุ้นชื่อกันดีนะ เนี่ย หลายหลายหลายเลย เยอะมากค่ะ หลายบริษัทมาก เยอะมาก ถือว่าเป็นได้ข้อมูลที่ดีมาเพราะว่าซึ่งเข้ากับปัจจุบันเนาะ เราไม่รู้ว่ายุคอย่างนี้เศรษฐกิจอย่างนี้นะคะ ในยุคโควิดกำลังทำงานอย่างหนักเนี่ย แต่ละคนทางการเงินไปในทิศทางไหนเราไม่สามารถที่จะรู้ได้นะคะ ถ้าใครนะคะผ่านเข้ามาดูคลิปนี้แล้วนะคะ ก็ถ้าเป็นประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะ แชร์ไปให้คนอื่นได้รับทราบข้อมูลด้วยนะคะ ถือว่าเป็นการทำบุญแล้วก็ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอีกทางหนึ่งนะคะ ใครนะคะที่มีคำถามอะไรให้เม้นไว้ใต้คลิปได้เลยนะ เดี๋ยวจะเข้าไปตอบคำถามให้ค่ะ
อันนี้ขึ้นช่องทางการติดต่อให้นะคะว่าแต่ละที่ติดต่อได้อย่างไรที่ไหนบ้างนะคะ ฝากเป็นกำลังใจในการกดไลค์กดแชร์แล้วก็แชร์คลิปนี้ไปหน่อยนะคะ ถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์ค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ